การสะสมเพื่อความสุข นักสะสมควรศึกษาข้อมูลก่อนการสะสมนะครับ แบงค์หนึ่งร้อยบาทนะครับ ธนบัตรหมุนเวียนแบบ สิบเจ็ด กับแบงค์ยี่สิบ บาท ธนบัตรหมุนเวียนแบบ สิบหก นะครับ มีความพิเศษแตกต่าง มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามรายละเอียดกันในคลิปเลยนะครับ ว่า สองใบนี้ทำไมถึงมีมูลค่าถึง สี่ร้อย หรือว่า สี่ร้อย นี่คืออะไรกันแน่นะครับ เชิญชมกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่านผมวรชิตมือใหม่สะสมทรัพย์ครับ แบงค์ยี่สิบ บาทรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรหมุนเวียนแบบ สิบหก นะครับ มีพิมพ์ออกมาใช้งานตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับ พออ่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้หยุดการพิมพ์ไปนะครับ จำนวนการผลิตก็จำนวนการพิมพ์ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งใบนี้ความพิเศษก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าตัวเลขนั้นมีความพิเศษอย่างไรนะครับ ส่วนใบนี้นะครับจะเป็นชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นแบงค์หมุนเวียนเหมือนกันแต่เป็นแบบที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็นแบบรุ่นแรกในสมัยรัชกาลที่ สิบ นะครับ แบงค์รุ่นนี้ก็จะมีออกมาใช้งานเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในราคา ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ส่วนที่เป็นแบงค์ห้าร้อย กับแบงค์พันเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี หกสาม ซึ่งเป็นวันเฉลิมของรสิบนะครับ และก็ยังมีในส่วนของแบงค์ที่เขาเรียกว่าเป็นโทษเก่ากับโทษใหม่ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโทษโทษใหม่นะคือตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับที่มีแบงค์รุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะมีคำว่าเป็นลงโทษอย่างสูงสุด สี่หมื่น บาทด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่ได้เป็นรุ่นที่ผลิตน้อยนะครับ ถ้าเป็นแบงค์ยี่สิบหมุนเวียนรุ่นอื่นนะครับ ต้องเป็นแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แล้วก็แบงค์ร้อยที่เป็นหมุนเวียนแบบ สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ ที่ว่ามีโทษเก่ากับโทษใหม่นะครับสำหรับสองใบนี้นะครับ ตัวเลขบนแบงค์นะครับ จะเป็นเขาจะเรียกกันว่าเป็นเลขสลับนะครับ หรือเรียกได้หลายแบบนะครับ จะเป็นทั้งเลขสลับแล้วก็เป็นเลขกระจกด้วยนะครับ จะสังเกตจากตัวเลขนะครับ จะสลับกันไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นเลขสลับ ซึ่งนักสะสมจะนิยมเก็บสะสมมากกว่าตัวเลขแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหาพบเจอได้ยากนะครับ สำหรับแบงค์ยี่สิบนะครับ ผมก็ได้ พบเจอเองในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับแบงค์ยี่สิบเนี่ย เราอาจจะหาพบเจอได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าเป็นแบงค์ที่มีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับ สภาพของธนบัตรนะครับ เวลาที่นักสะสมเขาเช็คดูนะครับ เขาก็อาจจะดูจากมุมธนบัตรด้วยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือรอยพับกลางนะครับ ราคาของธนบัตรเนี่ยก็จะ มากน้อยไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าสภาพถ้าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ย จะมีรอยพับกลางนะครับ หรือไม่ก็จะมีคราบนะครับ ถ้าเรายิ่งเรายกส่องเนี่ยจะเห็นคราบ เห็นรอยพับกึ่งกลางนะครับ แต่ถ้าเป็นธนบัตรใหม่ที่เขาเรียกกันว่าธนบัตรแบบ ยู เอ็น ซี คือแบบเพิ่งแลกมาใหม่ๆจากธนาคารเป็นแบบสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ก็เวลายกส่องเนี่ยจะมีความ สีสวยสดงดงามนะครับ นักสะสมจะนิยมสะสมแบบที่เป็น ยู เอ็น ซี มากกว่านะครับ สำหรับ แบบที่ผ่านใช้งานเนี่ยถ้าตัวเลขไม่ได้สวยจริงๆนะครับ ก็จะไม่นิยมเก็บสะสมนะครับ ในส่วนของแบงค์ยี่สิบผมก็ไม่ได้เสียเงินซื้อมานะครับ แต่ในส่วนของแบงค์ร้อยเนี่ยก็เสียเงินซื้อมานะครับ ในราคา สี่ร้อย บาทนะครับ บางคนอาจจะมองว่าแพงหรืออาจจะมองว่าถูกนะครับ ซึ่งถูกหรือแพงเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจของคนซื้อและคนขายจะตกลงกันนะครับ ก็อย่าลืมไปหามาสะสมกันนะครับ เพื่อนๆนักสะสม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับความสุขใจสไตล์คนสะสมทรัพย์ สวัสดีครับ